พูดถึงงานวันนี้ใช่ไหมครับผมก็อย่างอื่นเลยต้องขอบคุณทางพี่ๆเอแลนด์ทุกคนเลยนะครับผมที่เอ็นดูเนทกับเจแล้วก็เชิญมาร่วมเปิดสาขาใหม่นะวันนี้ด้วยครับผม
ครับผมก็จะบอกว่า ก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่เราร่วมงานกับเอแลนด์ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ให้โอกาสพวกเราสองคนมาเป็นตัวแทนในวันนี้ครับ
ใช่เอแลนด์ใช่ครับ ครับผม
ได้ดูได้ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้โห
ชอบอ่าถ้าส่วนตัวของเจมส์ก็คือชอบตอนที่เขาให้เราเดินแบบอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าก็ไม่แบบว่าก็ไม่เคยเดินแบบยาวแบบว่าตั้งแต่ลงจากชั้นสองมาใช่ไหมแล้วก็แบบเดินตามแบบอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบตื่นเต้นดีครับผม
ใช่ครับผมแต่ส่วนตัวของผมชอบเสื้อผ้าเลยครับ
อืม
เพราะว่านี่คือพอเห็นชุดที่ตัวเองจะได้ใส่ก็คือชอบอย่างเช่นแบบเสื้อเสื้อเสื้อยีน
อ่า
crop
ขอบอะไร
นี่ใช่ครับผมใช่
ปกติแต่ละคนเป็นสายช็อปเป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
เป็นสายชอบใช่ครับผมแบบชอบซื้อเสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
งั้นฝากงานหน่อยค่ะวันนี้
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากงานเอแลนด์นะวันนี้ด้วยนะครับผมใครที่มาแถวตรงไอ้สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งได้เอ้าเหรอสยามสยามเซ็นเตอร์ครับผมก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้เลยครับผมกับเอแลนด์
เตอร์ ครับผม ครับผมถ้าใครหาไม่เจออยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับผมมาช็อปกันได้สาขาใหม่เขาจะบอกว่าของเพียบเลยใช่ครับ
ใช่ครับผม ก็ยังไงขอขอฝากทางเอแลนด์ด้วยครับ
ล่าสุดเหมือนแบบว่ามันพอมันมีความเข้าใจผิดกันนิดนึงอ่ะเรื่องงานที่แล้วที่เหมือนแบบเราไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมันหลายคนแบบเออ
อ๋อ
ไปโยงว่าแบบมีปัญหาว่า
ไอ้นะครับคำถามว่าอะไรครับ
คือเหมือนงานที่แล้วใช่ไหมมันไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะค่ะเออมันเหมือนมีคนไปตีความผิดว่าแบบเออเราไม่ให้สัมกันเองอะไร
อ๋อไม่ได้สัมภาษณ์ อ๋อ คือ คือเราก็ได้รับ feedback มานะเหมือนกัน แต่นะตอนนั้นก็คือเราก็ไม่ได้รับแจ้งเหมือนกันครับผมว่ามีสัมภาษณ์เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเราก็พอถ่ายงานเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ เราก็ไปนั่ง standby อยู่บนชั้นสอง สักพักหนึ่งเลยอะไรเงี้ย แล้วก็พอคนเริ่มเยอะเราก็เลยกลับ แต่ว่าแบบทางเราก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่าแบบคงไม่มีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ถ้าเผื่อพี่ๆสื่อก็จะมาสัมภาษณ์เราสามารถมาบอกเราได้เลย
ครับผม
เราพร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อยู่แล้วครับผม
แบบ feedback มาเราเห็นบ้างไหมคะที่เรามา
เห็นครับเห็นครับใช่ครับผมไอเราก็แบบเราก็ เพิ่งมาเอะใจเหมือนกันก็คือเราก็เพิ่งได้รับแบบเพิ่งได้รับเรื่องมาว่าเพิ่งมีสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องขออภัยณทางนี้ด้วยนะครับผมถ้าเผื่อแบบเราเราก็ไม่ได้ทราบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ครับผม
เราเห็นการสื่อสาร
ใช่ครับผมเพราะว่าแบบคือตอนที่เรารู้อย่างเงี้ยเราก็ เออเราก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกๆครั้งก็จะมีแบบพี่ๆมาให้สัมภาษณ์แต่ณวันนั้นก็คืออาจจะเป็นแบบเรื่องที่เข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้แบบไม่ได้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราสองคนก็แบบพร้อมที่จะแบบให้สัมภาษณ์
ใช
ใช่ครับจริงๆพร้อมตลอดครับผมเพราะว่าคือเวลาเรามาคุยกับหรือให้สัมภาษณ์พี่นักข่าวเราก็เหมือนกับเป็นกันเองครับผม
่ครับผม ใช่ พี่พี่ ใช่ครับ
คือพี่ๆถามอะไรผมก็ตอบหมดเลย
จริงๆจำหน้าพี่นักข่าวเกือบทุกคนได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โดยไม่กัก ใช่ครับผม
ปกติก็ไม่เคยหนีนักข่าวอยู่
ใช
ไม่หนีเผลอๆแบบพี่ๆอยู่ไหนอยาก
่
อ่
สัมภาษณ์
เออ
า
พี่ๆอะคนสัมภาษณ์เยอะ
ถ้าอย่างนั้นถามเลยเนาะ แฟนที่ต่างประเทศมาเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆเราล่าสุดก็คือไปเวียดนามเนาะก็จะบอกว่าคือพี่ๆแฟนคลับชาวเวียดนามก็คือให้การตอบรับที่ดีมากครับผมเพราะว่าจริงๆจากสนามบินเลย
ครับผม ครับผม น่ารักมาก ครับผม
แล้วก็คือตอนนั้นจุได้หกร้อยคนเนาะแล้วก็เต็มด้วยครับผมก็
อ๋อใช่ครับผม
พวกเราก็ได้กินอาหารเวียดนามแล้วก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับคือเหมือนกับเวลาเราแสดงเขาก็จะเหมือนกับมีส่งเสียงมา
ใช่ครับ ใช่แบบว่าคอย cheer up เราทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับเวียดนามด้วยครับ
เขามีเซอร์ไพรส์อะไรเราบ้างคะที่นู่น
โอ้มี
มี
วี ที อาร์ ครับทำให้ผมร้องไห้เลยเพราะว่า
ใช่ มีอ่าอ่าใช่ก็มีทั้ง วี ที อาร์ ด้วยแล้วก็มีแบบเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเขาทำให้เราเราด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
วี ที อาร์ ใช่ ครับผมเพราะว่าเหมือนกับแฟนคลับก็คือย้อนมาตั้งแต่วันแรกที่เราเน็ตกับเจมเจอกันอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยขอบคุณนะครับที่ยังอยู่กับพวกเราเนาะสามปีแล้ว
เจอกันอะไรเงี้ย ใช่
แล้วอย่างเราเหรอคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนๆบ้าง
โอ้ยมีแน่นี่ใครให้ขายของแล้วครับผม
โอเคครับผมช่วง tie-in เข้ามาครับผมก็คอนเสิร์ตของพวกเราทั้งสองคนนะครับผมวันที่
ครับ
ห้า สิงหาคมนี้ Melt Into You นะครับผมเปิดขายบัตรวันที่
วันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับผมอย่าลืมรีบซื้อกันนะครับไม่คือที่ตะกุตะกะเพราะว่าคือช่วงนี้มีงานเยอะ
สิบห้า ใช่ครับผม เออแล้วมันจำสลับ
ใช่ก็เหมือนกับเปิดขายบัตรเยอะอย่างงี้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมคอนเสิร์ตของพวกเราแฟนคอนครั้งแรกของพวกเราสองคนนะครับผมวันที่ห้าสิงหาคมนี้ครับ
ใช่ครับ ครับผม ใช่
ห้าไม่สิงหาห้ากรกฎาคมเออสิงหาถูกแล้วห้าสิงหาครับ ห้าสิงหา
ห้าสิงหาขายบัตรสิบห้ากรกฎาคมอ๋อ
ใช่ครับผมเออ
ใช่
ใช่ครับอย่าซื้อผิดนะครับ
ตามนั้นเลยครับ ใช่เขาได้ผิดเพราะว่าคุณนี่แหละ
เห็นเห็นแฟนมีตที่นู่นเราร้องไห้ด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อ
ก็ก็อย่างที่บอกครับก็เหมือนกับด้วยความที่พี่พี่แฟนคลับเขาเซอร์ไพรส์ว่าเหมือนกับโชว์ภาพเน็ตเจมตั้งแต่วันแรกๆที่เราเจอกันเหมือนกับ moment แบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลยซึ้งว่าแบบเฮ้ยสามปีมันเร็วมากแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ผูกพันครับใช่ก็เลยร้องไห้มาเลย
สามปีที่เปลี่ยนไปเยอะไหมคะคู่เรา
โอ้เปลี่ยนไปเยอะมาก
เปลี่ยนไปเยอะคือหมายถึงอะไรครับพี่หน้า
หน้าหรือว่าที่หรือว่าการทำงาน
หน้า อ๋อจริงๆอ่ะคือ
แฟนคลับแฟนคลับเออ
มันก็ผ่านมาเยอะมากครับพี่คือมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นด้วยก็อาจจะมีแบบมีทุกข์มีสุขมีเศร้าตามชีวิตคนอะเนาะแต่ว่า
ครับผม
โดยรวมก็คือเติบโตได้มาอย่างดีเพราะว่าพี่ๆแฟนๆที่คอย
ใช่
support เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย
แต่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือเขายังต้อนเราเหมือนเดิม
เขายังต้อนเราเหมือนเดิมเหรอพี่คิดว่าไงอ่ะ
ต่อบ้างต่อบ้าง
ให้ ก็ให้สื่อ
อ่า
ให้สื่อเป็นคนตัดสินอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นสามปีแล้วฝากขอบคุณแฟนคลับหน่อยพูดกับแฟน
ครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่เหมือนกับเอ่อได้เข้ามารู้จักเน็ตเจมส์เนาะแล้วก็ทำให้พวกเรารู้จักทุกคนนะครับผมก็หวังว่าคืออนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนยังรักและก็คิดถึงพวกเราอยู่สองคนนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ